ลัคนาราศีพฤษภดาวศุกร์ดวงดาวประจำตัวท่านโคจรอยู่ในราศีกันย์ภพแห่งความสุขสนุกสนานบันเทิงแต่ดาวศุกร์มีสถานะที่ตกต่ำเสื่อมทรามและมีราหูในราศีมีนเล็งดาวศุกร์อยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนควรระมัดระวังตัวเอาไว้บ้างหากไปท่องเที่ยวหาความสนุกสนานบันเทิง เพราะกำลังเป็นที่ต้องตาต้องใจของเหล่ามิจฉาชีพและนักเลงอันธพาลการถูกจี้ปล้นชิงทรัพย์การทะเลาะวิวาทกับคนอื่นมีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายการถูกหลอกลวงฉ้อโกงรวมถึงการถูกหลอกลวงจากการลงทุนร่วมหุ้นกับบุคคลอื่นก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดคดีความช่วงเดือนนี้อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆเมื่อเข้าสู่กลางเดือนดาวอาทิตย์และดาวพุธดาวการเงินย้ายเข้าสู่ราศีกันมะเร็งราหูดาวคู่ศัตรูขณะที่อังคารโคจรอยู่ในภพการเงินตลอดทั้งเดือนแม้ว่าดาวการเงินจะมีความเข้มแข็งและพอจะมีรายได้เข้ามาทำให้มีสภาพคล่องทางการเงินเพิ่มขึ้นแต่ก็ต้องควบคุมการใช้จ่ายให้รอบคอบ ความเสียหายความสูญเสียทางการเงินมีโอกาสเกิดขึ้นได้แบบไม่รู้ตัวหรือมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดแทรกเข้ามาคนรักอาจมาพึ่งพาขอความช่วยเหลือทางการเงินจากท่านรวมไปถึงมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานคนในปกครองที่เพิ่มเข้าดาวเสาร์ยังโคจรย้อนวิถีอยู่ในภพการงานตลอดทั้งเดือน ขณะที่พระศุกร์ดาวประจำตัวก็อยู่ในจุดที่ตกต่ำควรดูแลงานในความรับผิดชอบของท่านให้ดีที่สุดความล่าช้าความไม่คืบหน้าในกิจการงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ยังมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้ช่วงเดือนนี้ตำแหน่งหน้าที่การงานกำลังอยู่ในช่วงเปราะบาง ท่านไม่ควรลาออกในช่วงเวลานี้หากยังไม่มีงานใหม่รองรับจะหางานใหม่ได้ยากมากควรรักษาตำแหน่งงานเดิมเอาไว้ให้มั่นคงที่สุดเรื่องความรักไม่ค่อยดีนักมีโอกาสได้พบคนถูกใจที่อ่อนวัยกว่าแต่ก็ระวังจะถูกหลอกลวงให้เสียทรัพย์เอาไว้ด้วยดาวพฤหัสบดีโคจรช้าลงตั้งแต่กลางเดือนและดาวมฤตยูโคจรย้อนวิถีในเรือนลัคนาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนอาจทำให้อารมณ์แปรปรวนรวนเรขาดความมั่นใจหรือตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายๆหากมีเรื่องสำคัญต้องดำเนินการก็ควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ